พี่น้องยายนี่มากวนกล้วย ข้างล่างแล้วต้องใส่เตาถ่านด้วยค่ะเตาแก๊สบ่ไหวร้อน ใส่นี่มันนานอืม เขาใส่ใส่เตาแก๊สแต่มันนานพี่น้อง เอามันเตาถ่านนี่แหละ ง่ายดี โอ้ฮ้อนเนาะพี่น้องเอ้ย ฮ้อนดีแท้ๆเลย <laughs> คักบ่ <laughs> รับบรรยากาศมาสิ <laughs> โอ้ยกวนเตาแก๊สมันบ่นั่นมันนานจัดมันฮ้อนน้ำ เอามันเตาถ่านแบบธรรมชาติเนี่ยพี่น้อง นี่เห็นปะ แล้วมันนานแห้งน้ำเนาะ <laughs> คักว่ะ ใส่เวลาใส่เวลา ใช้เวลาเนาะ มันก็แห้งไปหน่อยนึงแหละแต่ว่าที่นี่มันใส่เวลาเนาะมันต้องยังซีพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะนี่นี่ คักว่ะ ฮ้อนก็ฮ้อนเด้อพี่น้อง อากาศ แดดมันจัดเนาะ อีกสักพักหนึ่ง ข้ามข้ามเวลาเฮาก็มาปอกไอ้นี่ปอกแตง ไปตำส้มพร้อมพี่น้อง อืม ข้ามเวลาข้ามเวลา <laughs> ปอกแตงพร้อม โอ้ เปลือกบ่เข้าเลยอะ แตง แตงเอาไว้นานหลายมันกับมันไอ้นั่นเนาะ เหี่ยว ว่าจังซ่านเนี่ย ได้เรื่องเลย ต้องเอามีดมาปอก กวนกล้วยใช้เวลานะจ๊ะ <laughs> เออลมมีลมหน่อยข้างล่างโหข้างบนไหวมันฮ้อน น้องเอ้ย ฮ้อนตับแตกแตกตับ ใส่ถ่านมันก็จะค่อยอ่อยๆไปเนาะพี่น้องเนาะกวน